เช้านี้ของดีครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ ฮ่อยจ๊อ ลูกใหญ่ๆครับ ดูดิเนื้อจะแน่นไหม ลองดูครับ ฮ่อยจ๊อปูถ้าแห้กึ้นทำจากกุ้งอ่าง่ายๆนะครับ ลูกใหญ่ๆจุกๆ ใหญ่ๆจุกๆนะ โอ้โหพระคุณเอ้ย เนื้อปูล้วนๆครับ เนื้อปูล้วนๆ เทสเลย ขอจุกๆเลยนะคำหนึ่ง จิ้มบ๊วยเจี่ยด้วยครับ อือหือ เต็มปากเต็มคำ โคตรสุดครับ ฮ่อยจ๊อ เนื้อปูแน่นๆ